พบกับช่องหงทองฮินดูฟาร์มนะคะ วันนี้น้องเพียวก็จะพาไปดูฉายาวัวแต่ละตัวนะคะ ไปดูกันเลย เริ่มอืมก่อนลืมบอกนะคะว่าจะเริ่มที่มะนาวฝ้าย ตู้ เขมรกาแฟ น้องดาว น้องแพร แอปเปิ้ล น้องเดือน แล้วก็น้องตาบ น้องไหมไทย น้องผักบุ้ง น้อง บัวหลวง น้องเงิน น้องทองนะคะ ไปดูกันค่ะ น้องมะนาวค่ะ หมายเลขหนึ่งฉายาคือ อีจอย ไปดูน้องฝ้ายกันเลยค่ะ น้องฝ้ายฉายาของมันคืออีบุบ ไปดูตัวที่สามกันเลยค่ะ น้องตู้ฉายาของมันคือ อีปากเปกินหลาย กินหลายจนจอย จอยแทม กินหลายไม่อ้วนนะจอย ไปดูตัวที่สี่กันเลย นี่คือตัวที่สี่ ชื่ออีเหม็น ฉายาของมันคือ หนังประเทศเขมรค่ะ ต่อไปไปดูเบอร์ห้าน้องกาแฟกัน น้องกาแฟเบอร์ห้าฉายาของมันคือ อีขอบตาดำ ไปดูเบอร์หกกัน เบอร์หกน้องดาว ฉายา อียาว ไปดูเบอร์เจ็ดกัน เบอร์เจ็ดน้องแพรฉายาคือ อีนางแพรวา ไปดูเบอร์แปดกัน หมายเลขแปดน้องแอปเปิลอีอ้วน ไปดูหมายเลขเก้ากัน หมายเลขเก้าน้องเดือน หรืออีเฮียน ไปดูหมายเลขสิบกัน น้องลูกแพร หรือน้องตาบ ไปดูเบอร์สิบเอ็ดกัน เบอร์สิบเอ็ดน้องไหมไทย ฉายาเด็กทรายโคลาย ไปดูเบอร์สิบสองกันเลย ส่วนเบอร์สิบสองนะคะ น้องผักบุ้งฉายาของมันคือน้องผักบุ้งนะคะ ตัวขาวๆเห็นไหมคะ ไปดูเบอร์ สิบสามกันเลยค่ะ น้องบัวหลวงค่ะ บัวหลวงเบอร์สิบสามฉายา น้อง น้องบัวบวง ไปดู เอ่อ ไปดู สิบสี่กัน น้องเงิน หมายเลขสิบสี่ฉายาคือ ถุงเงิน ไปดูสิบห้ากัน เบอร์สุดท้ายแล้ว คือน้องทอง นี่น้องทอง ฉายา เด็กชายฝรั่งเศส กินหญ้างับงับ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ตลกไหมคะ คลิปหน้าต่อไปน้องเพียวก็จะพาไปดูอะไร ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้น้องเพียวด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ